สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อ่าวันนี้ตลอนเที่ยวทั่วไทยนะครับ ก็มาที่ตรงนี้เขาเรียกพื้นที่อะไร
หนองเสือครับ
หนองเสือเนาะบ้านหนองเสือตำบลกาดหลวงอำเภอท่ายางเนาะท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ตอนนี้พาทุกท่านมาชมแม่เหล่าวัวลาน นะครับ อีกคอกหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมอยู่กับคอกของอ่าที่รู้จักคือลุงยุทธเนาะ ท่านนี้คือลุงยุทธสวัสดีครับลุงยุทธครับ อีกท่านหนึ่งลูกชาย ชื่อชื่อ
เต๋า
ชื่อเต๋าเนาะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
เสียเตาแล้วรู้จักกันทั้งร้านเนี่ย
นะครับ ก็เมื่อกี้ก็ พาให้ให้เต๋านะเต๋าพาไปชมอ่าคอกวัวลานอีกคอกหนึ่งก็คือคอกของพี่เล็ก ซึ่งอยู่บ้าน
หนองเอื้อง
อ่าหนองเอื้องเนาะหนองเอื้องตรงโน้นนะครับ ก็มีแม่เราก็หลายตัวยำตามที่ท่านได้ชมแล้ว แล้วก็ตรงนี้ที่พามาก็คือว่า ทางเต๋า เต๋าได้แม่เราของตะจันจาก
จากผู้ใหญ่เล็กน้องเอื้องมาครับ
จากผู้ใหญ่เล็กเนาะพี่เล็กที่เราถ่ายเมื่อกี้นะครับ
ครับ
ได้มากี่ตัว
ตอนนั้นเขาให้ผมมาแม่แกมาส่องแม่อีกแม่มันหมดลูก
อืม
อีกแม่หนึ่งมันมีลูกติดมา
ก็คือมิได้มาสองแม่
ครับ
แล้วลูก
ลูกติดมาแม่หนึ่ง
ลูกติดมาแม่หนึ่งไอ้ลูกติดตัวผู้ตัวเมีย
ครับ ตัวเมีย
ตัวเมียนะ
ก็คือว่ายังอยู่กับผมตรงวันนี้
อ่าโอเคแล้วยังไงต่อ
ก็คือว่าผมก็เลี้ยงมันมาจนเป็นสาวมองเล็กมันเลือดมันก็มีตัวผู้มาตัวหนึ่ง
อืม
เป็นของเล็กมันก็ตาย
อืม
แล้วผมก็คิดว่ามันหมดลูก
อืม
มันมีฟันแม่แม่วัวตัวนั้นผมก็ปล่อยทิ้งเล่ไปขึ้นออกมาเป็นเล่ตัวหนึ่ง
อืม โอ
คือ้ว่าเราไม่สนใจว่ามันหมดลูกเลยแหละคือว่าแต่มันยังมีชีวิตอยู่ไงก็คือเราปล่อยครับ
เออ เออ ปล่อยทิ้งอะเว้ยไง
ครับ
มันดันเกิดลูกได้อีก
ไปทับมาตอนไหนผมก็รู้ออกมาเป็นเล่
<laughs> ออกไป
ซื้อเขาเลยปล่อยทิ้งไว้อะ
อ๋อ
ว่ามันทับว่าไม่ติด
อ๋อทับกับโชเล่เหรอ
มันไปแอบมันไปแอบไปทับมาพอเราปล่อยไงเราไม่รู้
งั้นก็งั้นลูกตัวนั้นก็เป็นลูกผสมโชเล่กับไอ้เราเราที่จัน
มัน มันเก่งมันเก่งไอ้เรื่อง
เหรอ
ไอ้นี่
มันก็ทำท่าวิ่งดีแหละ
ไอ้นี่บอ
เหรอ
มันก็ไปตอม
กว่าพ่อ มีใครเล่นกันเขาเลย หรือค่ายใช่ไหม
ใครโชเล่ก็วัวเชื้อใครจะไปเล่นล่ะ
อ่าผมผมคิดว่าหัวชาวเล่ไง
อ่า ผมบอกว่าปลูกม้ามันเก่ง
เหรอ
ผมก็ไม่มันก็ถึงยังไม่เก่งวัววัวมันเพิ่งซ้อมแต่ผมว่าวัวเล่มันไม่น่าวิ่งอ่ะ
พวกพวกเที่ยวติดกัน
อืมส่วนใหญ่จะเป็นงั้นเป็นเป็นวัวเชื้อหรือวัวโชเล่ก็
ผมก็
อ่า
รู้กันอยู่
ผมก็
อุ้มออกเล่ไทย
ผมก็เลย
อ๋อเล่ไทยเหรอ
เอาไปคำๆอ่ะ ว่าร้านซ้อมเขียงบ้าน
อืม
พวกบอกเลยว่า
ก็แล้วผมคำ
ว่าจองสองโลก็รุ่นโลนี่สองโลพอผู้ความมาวิ่งก็โอ้โหบอกว่าอดแดกนะ
โอ้ไม่ได้กินเลย
บุกบุกนอกเลยถึงเราคิดว่ายังไงมันก็นอนวัว
โอ้โห วะ
เออแล้วได้มาสองตัวเสร็จแล้วก็
เล่อะ
เสร็จก็ มันมีลูกออกมากี่ตัวสองตัวที่จากแม่มันตายไปแล้ว
พอแม่มันตายไป
อืม
อีตัวชื่ออีกระจงอ่ะ
อืม
ติดแม่มาตัวนี้
มันติดแม่หมา
อืม
อีตัวชื่อกระจงเนี่ยมันก็ให้ลูกมาตัวแรกก็เป็นอีเข้ม
อืม
อีเข้มเป็นตัวเมียมาผมเอากำนันพ่อกำนันเสียลูกเรากำนันเสียพวกเขาซื้อกำนันเสียมาผมก็จ้างเอามาพันมาทับ
ครับ
คือว่าเหมือนว่าเอากำนันเสียมาบวกตะจันเลยอ่ะ
เหรอ โอ้ดีนะเราเราดีนะ
อ่าผมจ้างพอวัวเขามาพันมาทับออกมาเป็นอีเข็มก็ยังอยู่
อืม อื
แล้วอีเข็มก็ให้ลูกตัวเมียมาตลอดอีจงก็ให้ลูกตัวตัวผู้มาก็ชื่อไอ้หวังจันทร์
ม อืม อืม
จงเก่ง
มันฟิตผมคล้องปั๊บฟิตผมป้าแตกเลยอะ
อืม
ฟิตผมผมว่าไอ้เหี้ยฟิตกูขายมึงอะอย่าอยู่เลย
อืม
ก็เลยขาย
อืม
ไปถังปากท่อ
อืม
เขาบอกว่าเขาก็ส่งข่าวมาว่าเต้าไอ้ ไอ้จันของเอ็งอะวิ่งนะ
อืม
เอ็งเก็บแม่ดี
อื
นี่ก็เลยพอมาหาตัวผู้มันมีวัวตัวผู้ไง
ม มันมีตัวเมีย
มันมีตัวมันออกมาเป็นไอเล่แหละก็เลยลองไอเล่ไปซ้อม
อ๋อ อ๋อ
ว่ามันจะวิ่งจริงไหมไอเราตะจันเนี่ยที่เขาคุยกันนักหนาว่า
อืมที่ว่าไอ้เด็กพ่อโชเล่เนี่ยเนี่ย
ครับพวกเขาว่าอุ้ยเราจันเก่งเก่งเราว่ามันมีวัวท้ายมันเอามาเป็นเล่ทำไงอ่ะ
อืม
ก็เลยเอาไอเล่แล้วไปซ้อมมันจะวิ่งไหมมันก็วิ่ง
เลอ
เล่น
ครับแล้วพวกเขาล้ออ่ะเขาล้อกันทั้งร้านแล้วก็ขายทิ้งไปเลย
บอกว่าไทยไม่เล่นเล่นชาวเล่ว่า
ไอ้ไอ้ไอ้ใจผมผมไม่อยากเอาเล่ไปซ้อมหรอก
ไอ้นี่ที่ว่าพอใครก็เล่นก็ชาวเล่
อ่าผมก็รู้อยู่ว่าใครเขาเล่นกันใช่ไหมเล่ แต่นี้เรามีวัวตัวผู้ที่ไปเช็คเราตะจัน
อืม
เราก็เลยรู้ว่าโอ้เราตะจันขนาดออกมาเป็นเล่ยังวิ่งเนาะ
เอามาเล่นเล่ไทย
โอ้อืม
อ่าออกมาเป็นเล่ยังวิ่งนะ
อืม
ก็เลยว่าก็เก็บไว้
อืม
แล้วตัวเมียก็มีคนมาขอซื้อตลอดผมว่าผมไม่ขายตัวเมียเพราะว่า
อืม
พูดไว้
อืม
ว่าลุงเล็กว่าถ้าขายผมจะถามลุงเล็กว่าถ้าลุงเล็กปันในขายคือว่า ผมปันแต่ถ้าลุงเล็กสั่งว่าไม่ให้ปันในขายผมก็คือว่าไม่ปัน
อืมต้องถาม พี่เล็กก่อนนะเด้อ
ครับ
มีรุดไปคนเดียวก็คือว่า
อืม
ปากโก้ง
ปากโก้ง
เหรอ
โก้
ให้เขาไปตวง
มาเช้ามาเย็นมาเช้ามา
มากง
แล้วว่าแล้วบอกว่า
แกแกหาวัวไม่เหล่าดีๆอยู่แล้วมากง
แล้วว่าเราตะจันนะ
เอาไอ้นี่ไปหักคอที่เด็ก
ว่าบอกว่าอาผมให้ได้หรอกต้องให้ลุงเล็กเขาบอกว่าถ้าลุงเล็กเขาให้ผมให้ ว่าตัวนี้มันเป็นปีของเขาด้วยแล้วว่าแบบนี้
อืม อืม อืมอืม
ก็ลุงเล็กเขาก็ให้ผมก็เลยให้ไปตัวเดียวไม่เคยให้วัวตัวเมียเราตะจันให้ใครเลย
อืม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  อืม ได้เหล่าตะจัน จนถึงปัจจุบันนี้ประมาณตอนนี้เหลืออยู่กี่ตัวเหล่าตะจัน
ลูกหลานมีประมาณห้าตัวได้มั้ง
ห้าตัวใช่ไหม
ครับตัวเมียทั้งหมดเอาตัวผู้ออกมาตัว
แล้วที่เป็นแม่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 เนี่ยกี่ตัวที่เป็นแม่
แม่แม่สองตัว
ออกลูกได้เนี่ย
สองตัว
สองตัว
สองตัวแล้วก็เป็นลูกก็
ลูกสาว
ลูกสาวกี่ตัว
สองตัว
สามสาม
สอง สามตัว
สามตัว
มิ สามตัวมีทั้งหมดห้าตัว
ห้าตัวตัวผู้ตัว
เอามาซื้อให้ตัวผัวตวงตอนนี้ผัวมาจ้องแล้ว
ตัวจองตัวผู้
อ๋อก็คือมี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 แม่สองตัวแล้วมีแม่ตัวตัวเล็กอีกอะสองตัว
อ่าไม่สองตัว
สองตัว
แล้วมีตัวผู้ตัวหนึ่ง
ครับมาตายแต่สามตัวตัวผู้
อ๋อ เหรอ
มาตาย
หรือว่าตัวผู้เกิดได้กี่กี่กี่วันนะ
มาคลอดในวันมากัดตายตัวแล้วก็ตกน้ำตายตัว
เดือน ตัวนี้ตัวนี้เดือนเดือนต้องเดือน
ตัวตัวนี้เหลือกี่ตัว
ไอ้ตัวนี้ตัวที่รอดในสองเดือนได้มั้ง
สองเดือนใช่ไหมอืมอืมอืม อืมอืมอืม นอกจากเหล่าตะจันแล้วมีมีเหล่าไหนอีกของของเสี่ยเต๋าเนี่ย
เรา ผมผมจำจริงพอผมก็เล่นโบราณมาก่อน เล่นมาสมัยลุงเจียงนั่นแหละ แต่ว่าเขาก็มาเลิกเพราะว่าผมไปโรงเรียนคือว่าถ้าพ่อเล่นน่ะ
อืม อืม
ยังไงลูกก็ต้องตามไปเวลาแน่
โอ้ย
อืม
เขาก็สั่ง
นี่เกิดยังแดงอยู่เลยฉันนี่ไปหลานที่ปล่อยแม่กับลูกทิ้งเลยบอก
แม่ก็เลยสั่งให้เลิกเวลานั้นทั้งหมด
เล่นนู่นนังไก่เนี่ย
ผมก็มาเรียนพอเรียนทำท่าจะจบผมหนีนะผมยังไงผมก็ชอบเวลาแล้วผมหนีเลยออกไปกับลุงเล็ก
อืม อืม
ลุงเล็กอยู่หนองเอื้องอ่ะผมขี่รถจากบ้านผมไปขึ้นรถหัวลานที่หนองเอื้องแหละ
อื
ไปกับลุงวะไป
ม
ตั้งเอาตอนนั้นผมอายุสิบสอง
เว้นวันพระวันเดียวอะไรเงี้ยเที่ยวร้าน
หยุด
หยุดวันพระวันเดียวครับ
<laughs> แล้วแล้วลุงยุทธนี่เล่นคนหนองสนาเล่นหลานอยู่แล้วคนเพชรบุรีเขารู้รู้กันอยู่เนาะแล้วเลิกเลิกเล่นหลานเมื่อไหร่
มาอยู่นี่ผมเพิ่งไม่ไปหลานเมื่อปีที่แล้วนี่แหละ
เอ้าแล้วงั้นงั้นก็ไปตลอดเลยไงไปดูตลอดด้วยไง
ไปกันกับลูกชายไปกับลูกชาย
อืมไปกับลูกชายเดี๋ยวพูดง่ายแต่เราไม่มีวัวลานไปไปดูอ่ะพูดง่ายไปดูไป
มี
เอามีด้วยเหรอ
มีตอนนั้น ตอนนั้นไอ้ทองไม่เล่นอยู่ครับ
ไอ้
อ๋อตอนตอนใส่ไฟทองใช่ไหม
ไอ้ กอยท้องเราซื้อไอ้ผอยมาเล่นนะ
เสยพลอยมาเล่นกับลุงเล็ก
เออ อืม
ก็มันก็ยังไม่เก่งเราเป็นหัวคันคานนี่ว่าก็ช่วยลุงเขาอะ
มันมันก็เก่งแหละที่มาอยู่กับเรามาป้อยอ้วนที่บนนั่นน่ะ
อ้วนแต่วัวไอ้ทองเลย วัววิ่งเนี่ยแต่ผมเลี้ยงผมคนโอ้วัวไงพอทำท่าเก่งผมโอ้วะ
อืม
บัวตัวนั้นบอกเก่งบัว
<laughs> เลี้ยงดีหน่อยก็เลยกลายเป็นอ้วนไปเลย
มันว่ามีวัวสามสี่ตัวปล่อยทิ้งเนี่ยปล่อยทิ้งทำไมนั่นมัน
ไม่ลามปล่อย
อ้วนสอนอ้วน
เนอะ
อ้วน
อืมแล้วแล้วตอนนี้ก็มีที่ที่ก็มีก็มีตัวอีกตัวเล็กตัวเดียวนะตัวเมื่อกี้นะที่
ครับ
ที่เราไปดูเมื่อกี้นะ
ครับที่จะไปซ้อมคืนนี้แหละ
ที่เราไปซ้อมมามีตัวเดียว
แม่อยู่ในนี่
แม่อยู่ในนี้นะอันนี้เป็นเราไปแล้ว
เนี่ยยางยางไอ้ท้องนั่นน้องอยู่นี่
ทองอยู่น้องน้องน้องอยู่นี่ใช่ไหม
เฮ้ยพี่สาวอยู่นี่น้องเขากลับไปหมดเพราะว่าแม่มันแก่แล้วแม่เขาห่วง
อืม
ปากโคเขียวขาวเขียวเย็น
เลอ
คนเนี่ย
อันนี้เราไหนนะไอ้ทองเราไหนผมก็
เราหนวดระเบิดของ
เอาโดนระเบิดเนาะ
สทชาญ
เราโดนระเบิดของสตชาญ
ครับ
เราก็ไอ้ไอ้ตัวที่เจ้าไปซ้อนเนี่ยเราไหนตัวนั้น
เล็กหนองโพครับ
เล็กหนองโพเนาะเออเล็กหนองโพอืมเล็กเล็กหนองโพแม่เขาก็อยู่ข้างในเนี่ยเนาะ
ผมเป็น ครับผมผมผมสะสมครับ
น่าอยู่นี่
อืม
ก็ว่าใครว่าดีผมซื้อ
เราไอ้ทองอ่ะ เมืองเนื้อมาเล่นกับเพชรบุรีอ่ะไม่มีว่าอะไรลุยเพชรบุรีได้เลยมันเคยชนะเลยเมืองเนื้อ
อื
ไอ้โพระเบิดกับดาวประสบเนี่ยเราเดียวกัน
ม
ลุยเพชรบุรีตัวแรก
เราเดียวกัน อืม
ของเมืองเนื้อเลย
เก่งเหมือนนะ
เก่ง
ตัวแรกเขาเล่น
อืม
วงเงือเขาจะเล่นหัวสะพายไง
พอลุย
ใช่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 
พอลุยปั๊บ ผู้ใหญ่ฉานเนี่ยไปซื้อแม่แกมาเลยต้นกำเนิด วัวท่าไม่ลวกอ่ะผู้ใหญ่ฉานคนเอาวัวตัวเด็กเข้ามา
อืม
น่า
ตั้งนั้นแล้วเล่นกันแล้วใหญ่เลย
ถ้าว่าถ้าว่าผมจำไม่ผิดนะ
อืม
เคยเขาเคยรุดพูดมาคนหนึ่งนะ ผมรู้สึกว่าแม่หนวดระเบิดนี่แหละผู้ใหญ่ชาญสทชาญคนซื้อ
ลุงชาญเอามา
เออ
คนเนี้ยคนซื้อมาเลย
แต่สมัยนั้นนะหนวดระเบิดยังไม่ดัง
อืม
สี่หมื่นนะซื้อไม่นั้นนะ
สามหมื่นสี่หมื่นนี่แหละ
อื
สี่สี่หมื่น
มเมื่อสมัย
แล้ว
สิบยี่สิบปีที่แล้ว
อืม
อืมอืม
ก็ก็ผมก็ได้มานะ แรกเขาเอามาให้ผมแค่สองตัวหัวระเบิดแต่ผมก็ว่าวัวมันจะเก่งไม่รู้ผมตอนนั้นผมไม่ค่อยชอบเลี้ยงวัวตัวเมีย
อืม อืม
เขาว่าเขาก็พูดว่ามึงไม่ต้องรู้หรอกวัวกูเราอะไรอ่ะ
อืม
แต่วัวกูไม่ได้เลี้ยงเอาขี้หรอก ผมก็ว่าลุงเนี่ยตั้งแต่พูดยังไงครับ เราไม่เข้าใจความหมาย
อืม
เราก็คิดว่าเขาไม่ได้ดังใหญ่โตเนี่ยแต่เขาจะมีวัวดีแหละ
อืม อืม
ไม่เข้าใจนะตอนนั้นอ่ะอย่าเราเป็นเด็กไง
อืมอืม อืม
พอถามตามโอ้
โหตัวนี้
เขาซ่อนวัวดีทั้งนั้นเลย
บางแกเอาไปก็
อื
แกตามไปซื้อของใครกลับนะ
ม
เขาเข้าค่ายไปตวงหมื่นสามพี่ไอ้ทองอะตามโหเขาไปตามซื้อสี่หมื่นครับไม่ทัน
อืม
ไม่ทัน
โอ้วิ่งจัดตัวนั้น
ไม่ทัน
อื
โหแดง
ม
แกไปวันนี้พวกเอาไปยางหวาน
โหแดงตัวนั้นโหวิ่ง
พวก ปานเอาไป
เหรอ
แกไปเจออะแกไปเจอ
พี่ไอ้ทองอะ
เออ
ซ้อมวิ่งอะ
เจอซ้อมแล้วก็ไปเจอเล่นหลังจิ้งโหมันวิ่งเลยการอะเร็วอะ
อืมอืม
มันเป็นวัวเร็วไงเขาว่าเขาบอกไอ้เต้าเนี่ยไอ้โพสลูกอีเรืองมันจำได้ไหมบอกจำจำได้
อืม อืม
แล้วเพราะว่าลูกอีเรืองว่าแล้วอีเรืองอยู่กับผมนี่ตอนนั้นนะ
อืม
มาได้ตัวเมียปีเก่ง
อืม
แล้วมาเป็นปีข้าวก็เป็นทองคำ
อืม
เป็นตัวที่สามเป็นไอ้ทองผมไงผมแล้วเขาขอซื้อผมสองหมื่นเลย
อืม อืม
ผมก็บอกไม่ได้ไม่ขาย
ไอ้ของเอาไปสอบ
อืม
แล้วก็สัญญาค่ะว่าผมไม่ขายเขา
จะเก็บเขาไว้อะเลี้ยงเลี้ยงดูกันไป
พวกข้อซื้อกัน
อืมก็ แต่เขาก็ไปไปลงสนามจริงแค่สองสองสนามสองครั้งใช่ไหม
สองคน ไปดอนพิงแดด
พวกตามซื้อกัน
อืม
ทำซี่
พวกตามซื้อกัน
แต่แต่แต่เขาไปมีคนตามซื้ออยู่เหมือนกันใช่ไหม
แล้วก็ เอ้ยไปดอนพิงแดดทำซ้ำ
ซ้อมเสริมและถามซื้อกันบางคนมาแอบดูนะ
อืม อืม
พอไอ้ท้องพูดปั๊บ ขับรถกลับเลยตอนเช้ามาว่า ผู้ใหญ่ฐานทุกขอคนพวกเนี้ยขับขอวนนี่ให้ ลุงชาญมันมึงเอาขี่ไปเอาตัวไปกู
ผมคนซื้อผมหลายคนที่ผมไม่ได้ขายหรือไม่ไม่เอาไปเล่นเนี่ย
อืมไม่เก็บไว้อะนะ
สงสารเขาด้วยเพราะว่าผมรักเขาผมรักเขา
เขาไปเร็วเขาไปเร็วมันนั้น
อืม อืมแล้วแล้ว
ไม่อยากเอาไปเล่น
เออแล้ว แม่เหล่าวัวลานนี่สะสมมากี่ปีแล้ว
เลี้ยงมา
ของ
โอ้
ลุงยศครับ
ไม่ผิดหรอก
กี่กี่ปี
ตอนนั้นก่อนผมบวชอีกละ
เป็นสิบปีไหม
ก่อนบวช
หรือว่ามากกว่า
วัวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวขั้นแรกเลยนะ ผมเลี้ยงให้พอวัวมาหนึ่งตัว
อืม
ดังเดิมแล้วพูดถึงว่าดังเดิมผมเลี้ยงวัวเชื้อพ่อเลี้ยงวัวเชื้อ แล้วนี่ว่าสภาพพ่อก็เลี้ยงลมมาแล้วมันสภาพมันมีที่เลี้ยงเขาทำเป้าไว้หมดอะแคบอะ ก็เลยมาเลี้ยงวัวไทยลุงชาญเข็นให้ตามแม่
ผมเลี้ยงข้าวเยอะกว่าเชื่อ
อืม
ก็คือว่าตามแม่เนี่ยหนวลระเบิดสอง
อ่านั่นแหละระเบิด
เล็กน้องโพหนึ่ง
อืม
แล้วบอกว่ามีพ่อวัว ขอผู้ใหญ่เล็กน้องเล็กก็เลยให้พ่อวัวมาตัว
อืม
ทำไมทับ น้องเล็กว่ามีบ่มีแม่วัวกี่ตัวไอ้ตามมาบอกวัวเลย แล้วบอกว่าจะมีอยู่สามตัวของชาญให้มา เรียกว่าเอาไปมึงเอาจันกูไม่กองตัว
อืม
ก็เลยได้มา
เนาะตั้งแต่ตอนโน้นเลยเนาะ
อืมเขาเลยได้มาก็มีวัวห้าแม่
เขารักนะ
อืม
ผมก็เลยเลี้ยงหมาห้าแม่แหละแล้วบอกพ่อไอ้วัวเชื้อสามสี่ตัวขายเท่าไหร่ไอ้วัวไทยเท่าไหร่
อืม
ก็เลยขายไปซื้อมาก็ไปซื้อว่าตอนนั้นก็พูดถึงว่าก็ยังไม่เก่งว่าเรานะก็ยังไม่รู้อ่ะก็มาดูบอก เขา พวกคนใหญ่อะ
เราไอ้ตรงก็มีแหละ
อืมลูกผงก็มีเหรอ
ลุงชาญเอามา ชาญเขาเขาฝางฟางในอำเภอเขาย้อย
อืม
สทชาญนะ
มีมันนะขี่ลูกมีมันนะขี่ลูกเครื่องไปนะย่องไปซุ่ม
อืม
อ่า
จนดีเลย
ไปดูวัว ไปซื้อวัวคิวเครื่องไปด้วยคนชื่อลุงชาญ
ไปที่แบบคนเดียว
อืม
ก็ลมจนเอาจนได้
จนได้มาจนได้ดีๆมาแต่ผมก็ไม่รู้นะเขาไม่ได้บอกผมนะว่าเขาได้วัวอะไรมา
ของดีหมดเลย เขาไม่บอก เขาบอกมาเดือดร้อน
เราเราเราไอ้ตรงของเป็นของสทชาญนี่อยู่ในนี้ใช่ไหม
อยู่นี่ครับ
อืมแล้วเรามีเหล่าในของสทชาญ
นนระเบิดนี่แหละที่ว่าเยอะที่สุดตอนนี้
หนุนหนุนระเบิด อืม
เรา เราของจะพงที่แท้กัน
เราเยอะพวกนะ
ในผงด้วยใช่ไหม
ที่แท้กัน
เลอ
แต่ว่ากับแม่กลับไปเรียนเลยแต่ลูก
โอ้เราดีๆนะ
แฟบมันเอากลับไปเรียนเลยแต่ลูกแฟบ
อืม รวมทั้งของเราทั้งรวมของสทชาญก็เกือบร้อยกว่าตัวนะนี้เนาะ
ลอยฟ้าครับ
มันเป็นรอยมันเป็นรอยหัวฝาตอนเนี้ยเอาไปตรงนี้จับไปกี่ตัวแล้วไม่รู้เนี่ย
เป็นร้อยใช่ไหม
คือว่าตัวผู้ว่าผมไม่ได้ขายใครเลย
ตัวผู้เนี่ยเอาไว้เล่นเองหมดเลย
ครับ คือว่าตัวผู้เนี่ยโอ้ย
ตอนเนี้ย
เอาว่าไง
ลูกอีขำกับลูกอี
ประมาณ
ประมาณนี้เต็มอะ มันเนี่ยไปติดกลางถังนองยมพลไปชนะ
แต่วัวกำลังจะเกิด
คิด
เราไอ้ท้อง
กำลังจะมีชื่อครับ
เราไอ้ท้องนี่
เลอ
เราไอ้ท้องนี่แหละ
ทำตามทำซี่ไม่ได้นะ
เอาไอ้ทองใช่ไหม
เราเดียวกันนะ
อืม
ทำตามทำซี่ไม่ได้แล้วก็แทกตัวตายเลยนะ
อืม
จับเลยตอนเนี้ย
คุยเขาโทรมาคุยเรื่อยเลยว่ามึงน้องไอ้ท้องไอ้หลานไอ้ท้องมันเก่งเดียวนะเอาว่าเฉยเจอ
ตอนเนี้ยน้องไอ้ท้องก็เก่ง ไอ้
ไอ้บูบี
อืม
บูบี้
เชื่อบูบี
มันพากันเลยตอนเนี้ย
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่บ้านลุงชานนี่แหละ
เลอ
วัวตัวผู้คอกผมนั่นไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ที่บ้านลุงชานทั้งหมด
เกิดไม่ได้แล้วผมบอกว่าลุงว่าเกิด
เลอ ที่ที่ว่าผมที่ที่บอกว่ากำลังจะเริ่มฝึกเอามาฝึกกันเนี่ยชุดนั้นใช่ไหม
อย่ามาตัง
อยู่ที่บ้านลุงชานทั้งหมด
น้อยน้อยเลยเนี่ย
เลอกี่ตัวทั้งหมด
นั่นแรงเนี่ยมาจับอีกสามสี่ตัว
ยี่สิบฟ้าครับที่เอาไป
เลอที่เอาไปจับไปรอรอรอฝึกรออะไรพวกนี้นะ
แกพูดมาเลย
โอ้โหเขาไปสอบหมดแล้ว
เอาไปซ้อมมาแล้วเหรอดี
สอง
ครับ
หมดเลยใช่ไหม
ไม่ใช่คนเดียว
ผมกล้าพูดเลยนวลระเบิดแบบมีมีลุงชาญมีคนเดียว
ที่เราโดนระเบิดเนี่ยนะ
รู้สึกว่านวลระเบิดเนี่ยจะเป็นวัว สมัยเก่าสมัยก่อนของ
หัวเนื้อ
ของเศรษฐีหินคาดเพชรบุรีเรา
อืม
ครับ ตัวนั้น
จัดจานเลยตัวเนี้ย
เขาว่ามันจัดจ้านมากนวลระเบิดเนี่ยผมก็ไม่ไปทันนะนะ
อืม อืม
มันระเบิดดาวประสบชุดเนี้ย
แต่ผมก็ได้ฟังข้าวมาเขาก็เล่าให้ฟัง
จัดจ้านเลยแหละเมืองเนื้อจัดจ้านเลยแหละเหมือนลุยเพชรบุรีแต่ตัวแรกของเมืองเนื้อเลย
อืม
ตอนนั้นผมก็ ก็ไม่รู้ว่าเก่งแบบไหนเราไม่ทันนะนะ
อืม
แต่ฟังคนใหญ่ๆเขาแล้วว่าโอ้โหบาลองที่เด็ดมากนวลระเบิดพอเห็นก็บอกว่าไม่เล่ามันก็เลยลองมาซ้อมดูจริงเร็วจริง
อืม อืม
แต่ตรงมานี่เจอเล่น
เร็วจริง
เจอกับผมผมเกี้ยง
ทองเนี่ยนวลระเบิดเนาะ
นวลระเบิด
เออ หนูก็สวยเนาะ ทรงก็สวย
เขาไม่ยอม
อืม
นวลระเบิดตัวจริงลุงชาญเขาว่าเขาเป็นแขนนะความยาว
อืม นะครับท่านท่านผู้ชมครับในใน ไอ้แม่เหล่าวัวลานนี่ก็จะมีของของสทชาญ
อืม
นะก็แล้วก็มีของเอ่อ ลุงยุทธเนาะของลุงยุทธ
เขาไม่ ของผมไม่
ของผม
แล้วของเสี่ยเต่าซึ่งเป็นลูกชายนะ
หัวผมนี่ก็มีเราหลักๆก็มีแค่
ครับก็มีสองสองเหล่าด้วยกันสองสองเจ้าด้วยกันด้วยนะสองเจ้าด้วยกัน
สองเราครับ ก็คือเราผู้ใหญ่เล็กกับเราลุงชาญ
อืม
ที่เลี้ยงอยู่ทุกวัน
อืม ก็มีแค่นั้นเอง
ที่เหลือที่เหลือก็มี
เราเราไอ้
ช่วยช่วยช่วยก็คือ
ไอ้ดาวสปริงเกอร์อาจารย์ดำก็มีที่ว่า
อื
ตัวเขาเลย
มันก็เป็นเราตามค่าเรือนะครับ
ล้างให้เหลือ
ลูกลูกของแอร์มีเยอะไหมในนี้
ไม่ลูกก็ไม่ไม่ต้องพูดหมดแล้วครับ
เหลือแต่ตัวเมียตัวผู้ก็ จะคล้องจ้องหมด
เราถือว่า ดึงเอาไว้หมดละ
จะคล้องจ้องหมด
วันซื้อมาเอาไปสามตัวเอามามาเอาเรื่อยครับ
แล้วของฟองตัวผู้ก็ลากออกไปเลย
ไม่เขาให้ไป
เขาเอาไปเก็บไว้ที่บ้านเลย
โอ้โหที่บาทเกินเลย
ไม่ให้ใครเลย
อื
พวกโทรมาถามว่าลุงขายไหม
ม
ว่าขายมันขายแต่หมูพ่อก็
แล้วเขาก็ซื้อเราเข้าคนเดียวนะ
นะ
ที่นี่มันก็เราเข้าคนเดียวแหละแต่ว่า
เราเข้าเดียวเอาหมด
<laughs>
ตัวเมียเหมือนกันแล้วว่าลองขายบอกเลย
พวกมาเต็มเลยนะ
แกเอาแค่กลับ
เขาไม่ให้เขาสร้างเขาเขาก่อนที่จะเลี้ยงนะเขาเขาสัญญากันเลยอ่ะเขาพูดกับผมเลย มึงเลี้ยงวัวกูได้แต่ห้ามขายวัวตัวเมียถ้าขายบอกลุงถ้าไม่ไม่ไว้ลุงไม่มีเงินซื้อก็คือว่าเอาไปเชื่อ
อืม
ไม่ให้ใครเอาไปแผ่ฝัน
โอ้งั้นว่ายายตายนี่เหนียว
ได้ไป
เหนียวเหนียวเกิน
ได้ไป
ว่าพี่เล็กแกก็เก็บของไว้เยอะมันเนาะ
โอ้
โอ้ลุงก็ให้ผมมาเยอะนะเลยอะ
ลุงนะแกเก่งๆนะซื้อมาผิดไม่มีผิดเลยนะเตาซื้อมาเก้าตัวไม่มีผิดเลยนะ
อืม
ของเล็กน้องเรื่องนั้นนะ ซื้อมาไม่ผิดเลย
ซื้อมาเก้าตัวไม่มีผิดเลยสอมใช้ได้ทุกเลย
อืมอืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ผู้ชมไปชมนะแม่เราของ นะของเสี่ยเต่าแล้วก็ของสทชาญตรงนี้นะ ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไล่แม่ตัวไหนเป็นตัวไหนผลงานเป็นลงไงลองเล่าให้ท่านผู้ชมฟังอีกนิดหนึ่งเนาะ
ก็ถามว่าก็ยังไม่มีราคาแสนแล้วนะแต่พูดถึงว่ากำลังจะเป็นดาวลงมั่ง
อืมแต่ กำลังจะเป็นดาวรุ่งนะลองลองชมลองติดตามผลงานนะเนาะ
ครับ
ครับครับ